ก่อนอื่นต้องขอถามทุกคนว่า นักมวยปล้ำหญิงในนิยามของทุกท่านเป็นอย่างไรสำหรับคนที่ดูมวยปล้ำเป็นประจำก็คงจะรู้ดี แต่สำหรับคนที่ไม่เคยดูมวยปล้ำมาก่อน หรือไม่เคยได้รู้จักมวยปล้ำอาจจะคิดว่านักมวยปล้ำหญิงก็คงจะไม่ต่างจากนักมวยปล้ำชาย ที่เมื่อพูดถึงนักมวยปล้ำก็จะนึกถึงภาพที่คนตัวใหญ่กล้ามโตดุดันและโหดๆแต่เราจะบอกว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไป โดยเฉพาะนักมวยปล้ำหญิง ซึ่งนักมวยปล้ำหญิงในยุคปัจจุบันต้องขอบอกเลยว่า พวกเธอนั้นมีความสามารถและหน้าตาดี บวกกับความน่ารักรวมไปถึงความเซ็กซี่ จนบางทีเมื่อเห็นแล้วก็ถึงกับต้องอุทานไปว่า นี่หรือนักมวยปล้ำทำไมมันสวยขนาดนี้ หน้าตาดีขนาดนี้ทำไมถึงมาเป็นนักมวยปล้ำ ในวันนี้สถานีมวยปล้ำเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับนักมวยปล้ำหญิงในตอน จัดอันดับมวยปล้ำวันนี้ขอเสนอตอน 5 สาวงามในวงการมวยปล้ำภาค2 คลิปนี้ไม่ใช่การจัดอันดับว่านักมวยปล้ำหญิงคนไหนสวยกว่ากัน ดังนั้นไม่ว่าชื่อของนักมวยปล้ำหญิงคนใดจะขึ้นชื่อมาก่อนหรือหลัง ก็ไม่มีผลใดๆ เพราะทุกคนล้วนแล้วแต่สวยและโดดเด่นในความเป็นตัวของตัวเอง คลิปนี้จึงเป็นการยกนำเอานักมวยปล้ำหญิง 5 คนมาพูดถึงด้วยความเคารพชื่นชมแก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน และหากเข้าใจตรงกัน ก็เชิญรับชมกันได้เลย อันดับ 5 ชาร์ลอต แฟลร์ นักมวยปล้ำหญิงชาวอเมริกัน ลูกสาวของตำนานนักมวยปล้ำอดีตแชมป์โลก 16 สมัยอย่างริค แฟลร์ ชาร์ลอตนั้นได้เริ่มฝึกเป็นนักมวยปล้ำอาชีพ และเปิดตัวในปี 2012 กับค่าย NXT ก่อนที่จะก้าวขึ้นมาสู่ค่ายหลักในปี 2015 และก็ประสบความสำเร็จมากมาย ชาร์ลอตเป็นนักมวยปล้ำหญิงที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมเป็นอย่างมาก ทั้งหน้าตา ทั้งรูปร่าง ทั้งทักษะการพูด บวกกับทักษะการแสดง และยังมีฝีไม้ลายมือที่ดีอีกต่างหาก เรียกได้ว่าเป็นนักมวยปล้ำหญิงที่มีความครบเครื่องสุดๆเลยคนหนึ่งในยุคปัจจุบัน โดยรูปร่างที่สูงถึง 178 เซนติเมตร บวกกับหน้าตาที่สะสวยทำให้หลายคนเชียร์ให้เธอไปผันตัวเป็นนางแบบซะมากกว่า แต่ชาร์ลอตก็เลือกเส้นทางของเธอเป็นที่เรียบร้อย โดยเธอนั้นตัดสินใจจะเป็นนักมวยปล้ำหญิงต่อ ส่วนการเป็นนางแบบที่หลายคนเชียร์นั้น เธอก็บอกว่าเธอก็ไม่ได้ปิดกั้น เธอสามารถเป็นนางแบบได้ หากมีผู้สนใจติดต่อเข้ามา แต่เธอบอกว่าก็คงเป็นครั้งคราวเท่านั้น ไม่สามารถเป็นนางแบบได้อย่างเต็มตัว เนื่องจากตอนนี้เธอมีความสุขกับการเป็นนักมวยปล้ำ และด้วยความสวย ทั้งหุ่นดี ทั้งโดดเด่นมีเอกลักษณ์ บวกกับฝีมือการปล้ำที่ดีเยี่ยม ก็ไม่แปลกเลยที่หลายคนจะให้ฉายาแก่ชาร์ลอตว่า ราชินีแห่งวงการมวยปล้ำ อันดับ 4 อาสึกะ นักมวยปล้ำหญิงสาวชาวเอเชียที่เต็มไปด้วยความสามารถปัจจุบันเธอได้ปีนข้ามน้ำข้ามทะเลมาโชว์ฝีไม้ลายมือในประเทศสหรัฐอเมริกาโดยการเซ็นสัญญากับสมาคม WWE ในปี 2015 โดยอาสุกะนั้นเป็นนักมวยปล้ำหญิงชาวญี่ปุ่นคนแรกที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในสมาคม WWE ทั้งการมีสถิติไร้พ่าย การครองแชมป์ NXT ที่ยาวนานถึง 510 วัน ทั้งการคว้าแชมป์โลกหญิง รวมไปถึงประสบความสำเร็จในการคว้าตำแหน่งรางวัลต่างๆอีกมากมายในช่วงเวลา 5 ปีที่ผ่านมา เรียกว่าอาเจ้ของเราได้มาหมดแล้ว และอย่างที่เห็นว่าอาสึกะเป็นสาวที่หน้าตาดีสะสวยหุ่นอวบๆซึ่งก็ดูดีในแบบชาวเอเชียบ้านเฮา แบบนี้จึงทำให้แฟนๆหลายคนชื่นชอบเธอเป็นอย่างมาก อีกทั้งในชีวิตจริงเนี่ยเธอเป็นคนที่อัธยาศัยดีเอามากๆมีความโก๊ะขี้เล่นสนุกสนานชอบเล่นเกมอีกต่างหากชอบทำอาหารอีกด้วยสิ่งเหล่านี้ก็ยิ่งทำให้อาเจ้ของเราน่ารักเข้าไปอีกในสายตาของแฟนๆที่ติดตามเธอ บอกเลยครับว่าเห็นแบบนี้ถึงกับหลงรักเลยทีเดียว อันดับ 3 ริฟมอร์แกน นักมวยปล้ำหญิงอีกหนึ่งคนที่มีความโดดเด่น น่ารัก สดใส โดยลิฟมอร์แกนเป็นนักมวยปล้ำหญิงชาวอเมริกันที่ได้เซ็นสัญญากับสมาคม WWE ในปลายปี 2014 ในฐานะนักมวยปล้ำฝึกหัดก่อนที่เธอจะผ่านการทดสอบและได้เป็นนักมวยปล้ำอาชีพอย่างเต็มตัวในเวลาต่อมา ริฟมอร์แกนจะได้ว่าเป็นนักมวยปล้ำหญิงอีกหนึ่งคนที่ตัวเล็กโดยสูงเพียงแค่ 160 เซนติเมตร แต่เขาบอกว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะน่ารักซึ่งใช้คำนี้ได้กับเธอคนนี้ ริฟมอร์แกนออกแนวสาวเปรี้ยวที่มีความซ่าความแก่นแก้ว สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้หลายคนตกหลุมรักเธอยิ่งก่อนหน้าเนี่ยเธอมาด้วยลุคที่ย้อมผมสีชมพูก็ยิ่งทำให้เธอดูน่ารักเข้าไปอีกจนหลายคนเนี่ยบอกว่าเธอน่ะเหมือนสาวน้อยในแบบของตุ๊กตาบาร์บี้ที่มีชีวิตโอ้โห แต่เมื่อไม่นานมานี้ริฟมอร์แกนได้เปลี่ยนลุคของเธออีกครั้งโดยการย้อมผมเป็นสีบลอนด์ มี character ที่ dark มากขึ้นนั่นก็ทำให้เธอดูสวยดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งในชีวิตจริงของสาวน้อยคนนี้เธอมีหลายลุคเอามากๆทั้งเป็นสาวหวานสาวสดใสแบ๊วๆอย่างกับบาร์บี้สาวเปรี้ยวจอมแก่นหรือแม้แต่สาวที่มีความเซ็กซี่ดูเผ็ดร้อนกระชากใจดูสวยดูดีได้ทุกลุคจริงๆผมนี่เตรียมชูป้ายไฟให้เลยเนี่ย อันดับ 2 แมนดี้โรส ความสวยของเธอก็ไม่เป็นสองรองจากใครนักมวยปล้ำหญิงชาวอเมริกันที่ปัจจุบันเซ็นสัญญาอยู่กับ WWE เช่นกันในปี 2015 เธอนั้นเป็นรองผู้ชนะการแข่งขัน WWE Top Enough และได้ฝึกมวยปล้ำในช่วงเวลาหนึ่ง เธอนั้นมีพื้นฐานร่างกายที่ดีเอามากๆ จนเธอนั้นก็ได้เป็นนักมวยปล้ำในที่สุด แมนดี้โรสมาพร้อมกับหน้าตาที่สะสวย มีเสน่ห์และหุ่นที่กระชากใจเหลือเกิน บวกกับผมสีบรอนซ์ที่เห็นแล้วเนี่ยก็ห้ามใจไม่ได้ที่จะต้องหันไปมองเธอด้วยความหลงไหล แมนดี้โรสออกกำลังกายดูแลสุขภาพตนเองเป็นอย่างดีเอามากๆ สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้หุ่นของเธอเนี่ยออกมาดูดีแบบนี้ ที่สำคัญช่างเซ็กซี่สุดๆไปเลยครับพี่น้อง และตอนนี้เธอก็ได้ตัดผมสั้นอีก โอ้ เห็นแบบนี้ผมขอชูป้ายไฟให้กับเธออีกคนนึงเลยเนี่ย อันดับ 1 อเล็กซา บริส นักมวยปล้ำชาวอเมริกันที่ปัจจุบันเธอได้เซ็นสัญญาเป็นนักมวยปล้ำอาชีพอยู่กับสมาคม WWE อีกแล้ว โดยชีวิตในวัยเด็กและเข้าช่วงวัยอ้อนั้น อเล็กซ่านั้นเป็นทั้งทีมเชียร์ลีดเดอร์ประจำของโรงเรียนและมหาลัย เป็นทั้งนักเพาะกายหญิง ก่อนจะผันตัวเองมาเป็นนักมวยปล้ำในปี 2013 การเป็นนักมวยปล้ำอาชีพ เจ้าตัวนั้นประสบความสำเร็จมากมายทั้งด้านตัวละคร character รวมถึงการคว้าตำแหน่งแชมป์โลกหญิงอีกหลายสมัย และแชมป์แท็กทีม รวมถึงตำแหน่งรางวัลอื่นๆอีกมากเลย ในชีวิตจริงของอเล็กซ่านั้น เธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักสดใส มีทั้งความหวานอมเปรี้ยวอยู่ในตัว เนื่องจากเธอเป็นสาวที่ตัวเล็ก และก็น่ารักทำให้เธอมีแฟนคลับ และมีผู้ติดตามที่เยอะเอามากๆเลย และเมื่อพูดถึงหน้าตาของอเล็กซ่าก็อย่างที่เห็นนะครับว่า เธอหน้าตาดีเอามากๆ ความสวยของเธอไม่แพ้กับดาราดังๆเลย จนบ่อยครั้งที่มีผู้คนอยากให้เธอเนี่ยผันตัวไปเป็นดารา แต่อเล็กซ่าบอกว่าเธอก็ไม่ได้ปิดกั้นนะ แต่ทว่าตราบใดที่ร่างกายของเธอยังไหว เธอก็ยังอยากเป็นนักมวยปล้ำอาชีพต่อไป เอาใจไปเลยจ้า กว่าจะทำภาค2เนี่ย นานเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งยังบอกว่านักมวยปล้ำหญิงทั้ง 5 คนที่เราพูดถึงในวันนี้ พวกเธอไม่ได้มีดีแค่หน้าตาบวกกับความน่ารักเท่านั้น แต่พวกเธอทุกคนยังมีความสามารถที่เก่งอีกด้วย เพราะการเป็นนักมวยปล้ำอาชีพนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หากไม่เก่งจริง ไม่มีความสามารถจริงๆ ก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จในวงการแห่งนี้ ดังนั้นขอชื่นชมพวกเธอทั้ง 5 คนในความเก่งด้วยนะครับ เป็นผู้หญิงที่เก่งและน่าชื่นชมสุดๆเลย หลายคนอาจจะถามว่า เอ้ยทำไมมีแค่ 5 คน ทำไมไม่มีนักมวยปล้ำหญิงคนอื่นล่ะ คนนี้ คนนั้น เอ้ยทำไมไม่มี เราจะบอกว่าเนื่องด้วยเวลาของคลิปเนี่ยมันมีจำกัด เราจึงพูดถึงแค่ 5 คนก่อน และแน่นอนว่ายังมีนักมวยปล้ำหญิงอีกมากมาย ที่เราอยากจะทำคลิปทั้งในสมาคม WWE ทั้งในสมาคมอื่นๆทั่วทุกมุมโลกเลย เพราะฉะนั้นหากอยากให้มีภาคต่อก็ช่วยกันกดไลค์และกดแชร์กันเยอะๆนะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันได้เลยว่าชอบคนไหนในที่นี้ และถ้าหากคลิปนี้มีคนชอบเยอะๆ รับรองได้เลยว่าคลิปภาคต่อจะตามมาในไม่ช้าแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดจากอันดับตอนใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย